สวัสดีค่ะ อร่อยสตอรี่นะคะ วันนี้ค่ะมีเมนูคุกกี้ดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับเมนู Red Velvet Cookie นะคะ คือคุกกี้ที่มีสีแดงเข้มกำมะหยี่ สีสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคุกกี้ตัวนี้ เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันจะทำยังไง ตามไปดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ เราจะใส่เนยจืดลงไปค่ะหนึ่งร้อยสิบห้ากรัม เนยจืดเนี่ยให้เรานำมาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ เพื่อที่เวลาตีน่ะจะได้ตีได้ง่ายๆเนาะ ตีเนยเลยค่ะ พอตัวเนยแตกตัวแล้วก็ฟูดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่น้ำตาลทรายขาว ห้าสิบ กรัม น้ำตาลทรายแดง ห้าสิบ กรัม ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะส่วนผสมมีลักษณะเป็นครีมครีมแล้วนะคะ ก็ใช้ไม้พายปาดขอบอ่างคนส่วนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา แล้วก็สีผสมอาหารสีแดงค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ นี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งในที่นี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ผงโกโก้ ยี่สิบห้า กรัม เบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา และเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ทั้งหมดเนี่ยนำมาล่อนรวมกันนะคะ แล้วก็ทยอยใส่ลงไปค่ะ แบ่งใส่เป็นสามครั้งตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ไม้พายนะคะ คนส่วนผสมตัวเศษแป้งที่ขาวๆเนี่ยให้เข้ากันให้หมด ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์สับหยาบ ห้าสิบ กรัม ตัวเม็ดมะม่วงเนี่ยให้เรานำไปอบให้สุกแล้วนะคะ ตามด้วยดาร์กช็อกโกแลต แปดสิบ กรัม แล้วก็ไวท์ช็อกโกแลต ยี่สิบ กรัมค่ะ คลุกเคล้าตัวส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะโอเคค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมทั้งหมดก็เข้ากันดีหมดแล้ว เดี๋ยวเรานำไปตักใส่ถาดอบกันค่ะ ปริมาณในการตักต่อหนึ่งชิ้นประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะใช้ช้อนส้อมชุบน้ำแล้วก็กดตัวคุกกี้ลงไปเล็กน้อยนะคะ ก็นำตัวคุกกี้ไปเข้าอบกันเลยค่ะ โดยเราจะอบที่ไฟบนล่าง อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อบเป็นเวลา สิบสองถึงสิบห้า นาทีค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับ Red Velvet Cookie ของเราในวันนี้นะคะ สีมันอาจจะเข้มคล้ายช็อกโกแลตไปหน่อยนะคะ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ ใช้ตัวสีผงหรือไม่ก็สีเจลนะคะ เพราะว่ามันก็จะให้สีที่จัดจ้านชัดเจนกว่านะคะ ถ้าเกิดใช้เป็นสีน้ำเนี่ยก็อาจจะเพิ่มปริมาณเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อสัมผัสข้างในกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือตัวเนื้อสัมผัสข้างในของมันสำหรับตัว Red Velvet Cookie เนี่ยมันก็จะเป็นคุกกี้นิ่มนะคะ มีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มในค่ะ เดี๋ยวขอลองชิมนิดนึงนะคะ อืม จะบอกว่าคุกกี้มีความเข้มข้นแล้วก็อร่อยจากตัวดาร์กช็อกโกแลตแล้วก็ตัว white chocolate นอกจากนี้ยังมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เพิ่มความหอมความมันลงไปอีกนะคะ คืออร่อยมากดีมาก อยากให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าใครไปทำแล้วชอบหรือไม่ชอบ หรืออยากจะมีคำแนะนำคำติชมอะไร ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ